จะเป็นรอบชิงแล้วนะครับจะเป็นทางด้านโนวันฝั่งมารครับ versus กับทางด้านของหมูหมูนินบีกับโนโฮธนูครับใครจะอยู่ใครจะไปครับพร้อมแล้วนะครับนะทีมงานให้สัญญาแล้วนะครับบวกบวกแล้วนะครับ เริ่มครับผม
เจมบอกพร้อม
บวกบวกครับผมฮะ มาครับรอบชิงครับ เอาเลยฮะธนูครับผมนะตั้งป้อมยิงแล้วนะครับโนโฮว่ายังไงฮะโดนไปสามหมื่นห้าครับ
ธนู อืม
ธนูฮะลงไปนอนฮะกระบี่ครับเรียบร้อยครับ
ครับหนึ่งศูนย์ อู้ธนูยิงข้ามหัวไป เอ้า ตัวเองแตกตามไปเลยครับ โนโฮตอกสดๆนะครับจังหวะนี้ ต่อคืนสองหมื่นสี่ยังยืนอยู่นะครับ หืม โหสี่หมื่นหก ลงไปแล้วนะผม
พร้อมนะฮะหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ บวกครับผมฮะ ธนูครับ
ครับเข้าเอาธนูก่อนเลยนะครับ
ยังไงฮะเรียบร้อยครับเอ้าต๋องลงไปนอนแล้วครับ แชมป์แชมป์เรานะครับยังไงฮะ
หืม
กระบี่อะโอ้โห
โอ้ย
โดโฮครับตอกแรงจริงๆ สี่หมื่นบวกบวกครับ damage ล้วนๆฮะพร้อมบวกบวกแล้วนะครับยังไงฮะ โดนใบครับเอาครับเรียบร้อยธนูลงไปนอนครับโนโฮครับโอ้โห
หืม โห
สองสองครับ
จบอย่างไว พยายามจะเอาธนูก่อนนะวิ่งใส่ธนูก่อนโอ้แตก
เรียบร้อยครับนินจาครับโอ้โหโดนธนูไปครับผมฮะทีนี้ ทีนี้ชิวๆแล้วหรือเปล่าครับของทางด้านของเมริโกะฮะ เก็บนินได้แล้วครับหมุนหมุนเข้ามาฮะโนโฮก็ยืนตอกอย่างเดียวเลยครับ
หืม
เอ้า
โอ้
เอ้าโดนกระบี่ครับเอ้า
รอคอย
เหลือโนโฮกับกับกระบี่ครับยังไงฮะโนโฮครับผมฮะ เอาโดนใบครับโดนใบฮะยังไงฮะใบคืนไหม
โนโฮ ก่อนจะโดนใบ
เอาต่อคืนครับผมฮะต่อเข้าไปฮะปาดออกเปล่า ปาดออกครับแต่ติดหลบครับ
<chuckles>
โดนใบคืนนะกดแก้เลยครับกระบี่ฮะยังไง ยังไงครับดอกนี้
โอ้ย
โอ้โหสูสี
หืม
เออรวมหนึ่งออกบวกลดเลือดโอ้โหปาดกำลังออกโอ้โห
สองหมื่นสามก็ยังไม่ลง โอ้โห <laughs> ปานออกแต่ไม่ได้ตีนะครับ
โอ้ปาดออกเลย damage ไม่ทันครับ เอาเลยครับธนูครับยังไงฮะ เรียบร้อยครับ แตกไปก่อนครับธนูครับ เรียบร้อยครับโนโฮก็ตามมาติดๆครับถ้าเก็บธนูได้ฮะก็
โอ้โห
ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วหรือเปล่าครับ
ใช่ ครับสกอร์สี่ต่อสอง
เรียบร้อยครับเอา
โอ้
เอาธนูก็โดนครับ โนครับทำอะไรครับดู something ครับผมทำทำอะไรสักอย่าง โดนกระบี่ไปสามหมื่นหกครับผม
โห ย
อย่างเข้มฮะ ยังไงฮะฝั่งมันก็สู้ๆครับผมฮะ
พยายามจะปิดธนูให้ได้นะครับผม
โอ้โหรวมหนึ่งไปสามหมื่นห้าครับบวกพิษฮะ
หืม
เรียบร้อยครับโนโฮครับ
โอ้ เหลือคนเดียวแล้วต้านไม่ไหวนะโนโฮ บวกแล้วนะครับผม
เรียบร้อยครับธนูลงไปนอนอีกแล้วครับโอ้โหโนโฮก็ลงไปอีกแล้วครับแบบรวดเร็วฮะ
โอ้ ย ต้องวิ่งวิ่งผ่านโนโฮไปแล้วนะไม่สนนะผมปล่อยยืนตอกไปนะครับ เอาธนูให้ได้นะผมไปแล้วธนูล่วงไปแล้วนะผม
ธนูลงไปนอนอีกแล้วครับโนโฮครับยืนอยู่ตัวเดียวครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหโนโฮตามไปติดๆนะครับ นี่แต้มไหลจัดๆเลยนะผมปิดธนูได้ก็คือโอ้โหเกมง่ายขึ้นเยอะเลยเอ้า
เรียบร้อยครับ นินจาโดนเหมือนกันครับเอาแล้วหรือเปล่าครับธนูฮะธนูแดงแล้วหรือเปล่าครับ โดนกระบี่หรือเปล่าครับติดเถาวัลย์ครับเอ้ายังไงฮะโนโฮครับต้องช่วยฮะ ปาดออกเรียบร้อยครับสองหมื่นหกครั้บ
โอ ย แล้ว หืม
เรียบร้อยครับธนูฮะลงไปนอนอีกแล้วครับต่อเข้ามาฮะ
โอ้โหง่ายๆเลยนะผม
โอ้โห แข่งแบบนี้ใช้ยาอะไรบ้างครับกดฟูลได้ทุกอย่างเลยครับเพราะว่ายาบั๊กมันกดไม่ได้เลยครับ
แพ้
โอ้โหตอกไปแต่ว่าติดอมตะครับปานออกครับ โนโฮฮะโดนนินจาเล่นครับยังไงฮะตอง วี พี ฮะเสียบเสียบจามหน้าเรียบร้อยครับลงไปนอนครับเมริโกะฮะโดนเข้าไปเรียบร้อยครับ
โอ้ แพ้ทางจัดๆเลย
เดี๋ยวรอชมนะครับนะว่าจะมีอะไรพิเศษนะเอาฮะโนโฮครับตอกเรียบร้อยครับตอกเก็บคู่ครับโอ้โห
หืม โอ้ย รับบวกบวก มานินวิ่งใส่เรียบร้อยนะหน้าแหกนะผมวิ่งไม่ถึงเลยนะ ธนู ตามไปนะผม
เอาครับโนโฮครับปาดออกหรือเปล่าหมื่นหกครับ ปาดเซียสองครับออกหรือเปล่ายังฮะ
กระบี่เข้ามาสวนปึ๊บหืม
เอาครับสองหมื่นสี่ครับโอ้โห โดนกระบี่ครับ
ครับเล่นธนูก่อนอีกแล้วนะผมตอนนี้จับขึงไม่ให้ตีนะครับเรียบร้อยล่วงไปแล้วนะผม โนโฮเรียบร้อยล่วงตามกันไปนะครับ
เอาครับยิงกันเข้าไปครับยิงกันเข้าไปฮะ
โอ้โหยืนไม่ไหว
เอาปลาแตกแต่ว่าโดนกระบี่คืนครับ
อืม หนูพยายามจะยิงนะครับแต่โอ้โหแตกสาม โอ้โหโดนอะไรโดนอะไรบ้างวะน่ะมองไม่ทันนะผม โอ้โหช็อตเมื่อกี้หายสามนะครับโอ้โห
น่าจะปานแตกครับเมื่อกี้ฮะแตกแตกหมดเลยฮะแผ่นกล้องไม่ทันเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ครับ โอ้โห
เรียบร้อยครับเมริโกแตกอีกแล้วครับความหวังคือโนโฮครับเรียบร้อยฮะลงไปนอนฮะ เรียบร้อยครับอ้าว้ต่อกระบี่แตกฮะ
โอ
เหลือนินฮะยังไงฮะ เก็บนินได้ก็ได้นะครับวินนี้ เรียบร้อยครับ เอ้า ได้เหมือนกันครับ
อู้ <laughs>
คือพิษเนี่ยมันจะไม่ stack ซ้อนกันครับนึกออกไหม ก็คือถ้าโดนอันเบาก่อนแล้วเนี่ยมันจะไม่โดนอันที่มันแรงกว่าครับประมาณนั้นครับ
ใช่ครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ
ใช่ครับเป็น trick ครับผมฮะ
แบบโนโฮ
โนเรียบร้อยหรือเปล่าฮะ โอ้เก็บนินได้ครับ
อู้
เอาเหลือกระบี่ครับยังไงฮะ เอ้า เอ้าโนโฮครับต่อเข้ามาฮะหนึ่งทียังครับวิ่งฮะต่อครับปานยังไม่ออกครับโนโฮก็สู้สุดใจครับ
เฮ้ย
ปานเจสองไม่ออกเลย ยังไงฮะออกแล้วแต่ติดหลบโอ้โห
ออกมาแล้วโอ้โห
โอ้โห ร้องไห้เลยนะเจออย่างนี้ โอ้โหปานออกแต่ติดหลบครับ ยังไงดีฮะแบบนี้
<laughs> โอ้ย บัฟอยู่ต้องวิ่งนะเมื่อกี้
โอ้โหปานออกเรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อย
แต่ไม่เห็น damage ครับ แจกของอีกไหมครับแจกครับเดี๋ยวจบคู่นี้แจกครับอีก อีกหนึ่งโค้ดหน้าใหญ่ๆครับแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปให้ดูครับ Exclusive ครับ
นะวิ่งเข้าธนูก่อนธนูแตกเรียบร้อยนะครับเหลือโนโฮ
นี่ฮะ
โนโฮ
เอาครับยังไงฮะเมริโกะฮะลงไปนอนเลยแล้วฮะโนโฮครับก็โอ้โหปานกำลังออกแต่ว่าโดนฮะ
แล้ว โอ้ ยล่วงแล้ว ครับโนโฮโดนใบนะผม
เรียบร้อยครับธนูฮะลงไปนอนฮะเหลือกระบี่ครับ กระบี่ฮะโอ้โหมาไล่ทางด้านของธนูก่อนครับเนื่องจากมีพิษอยู่ฮะรวมหนึ่งออกครับสามหมื่นสี่ครับโอ้โหกระบี่ครับเข้มๆเลยฮะ
โอ้ย อันเจ้าธนูก่อนแต่โนโฮตอกมาโอ้ยแปดหมื่น งุ่นน่ะ
เรียบร้อยฮะลงไปนอนฮะ
โอ้โห damage จัดจ้านจัด ครับโดดใส่ธนูก่อนอย่างแรก นะครับธนูแตกเรียบร้อยนะผมเหลือโนโฮเรียบร้อยนะแตกตามกันไปนะผม
ลงไปนอนคู่กันครับ
นะวิ่งเข้าธนูก่อนอีกแล้วนะผม
เอาครับโนโฮครับต่อเข้ามาฮะกระบี่ครับไปซัดทางด้านโนโฮก่อนครับเรียบร้อยฮะลงไปนอนครับของแสลงครับ
<laughs> จะมันนะผม
ใช่ฮะถ้าจะมันเนี่ยแบบ debuff แล้วฮันกวางก็คูณรัวๆอย่างเงี้ยครับ น่าชอบนะปานกำลังออกครับแต่ว่าไม่ทันได้ตีครับ
นะครับโนโฮวิ่งมาตอกโดนใบนะผม มันไม่สนนะวิ่งเข้าธนูธนูแตกนะผมหันมาสวนกับโนโฮ ร้อยโนโฮตอกนินจาแตกไปแล้วนะครับเหลือกระบี่ บีโอ้โหสามหมื่นสองเรียบร้อย แต้มไหลนะผม ครับบวกบวก โฮวิ่งมาตอกโดนใบไปอีกครับผม กดแก้เรียบร้อยวิ่งไปต่ออีกทีเพื่อนแตกไปแล้วนะผม โอ้โหแล้วก็ยื้อพยายามยื้ออยู่เรียบร้อยนะครับแตกตามกันไปนะผม แตกไปแล้วนะผมเหลือ จากับโนโอ้โห
สวัสดีคุณเจเนซีครับผมสวัสดีครับ
ตีไปสี่หมื่น
เสียงดูหมดแรงจังเกม
<laughs>
<laughs> โอ้โหตั้งแต่แบบสิบเอ็ดโมงอะ สิบเอ็ดโมงถึงตอนเนี้ยครับแบบโอ้ my god จะจะจะเก้าชั่วโมงแล้วครับ มาฮะโค้งท้ายเลยครับธนูครับโดนเรียบร้อยครับยังไงฮะเหลือทางด้านของนินจาเอ้า โนโฮครับยังคงได้ครับผมฮะแต้มนี้
<clears throat>
เอาครับนินจาครับลงไปนอนครับเหลือกระบี่ครับแต่กระบี่ตัวเดียวก็เสียวได้นะครับบอกไว้เลยนะฮะ เรียบร้อยครับ โดนโนโฮตอกไปครับผม เอาละฮะธนูครับผมนะโดนเถาวันครับโดนกระบี่ครับแต่ว่านินจาครับโดนล็อกขาครับยังไงฮะเอ้า
โอ้
ยังไงฮะเอ้าติดอมตะครับโอ้โหนี่ครับ เป็นอะไรที่โนโฮค่อนข้างที่จะเกลียดเลยนะครับ
<clears throat>
เอาครับยังไงฮะธนูครับหมุนหมุนหมุนฮะหมุนครับ โนโฮครับต่อครับเรียบร้อยครับหนึ่งตอกสองหรือเปล่าปาดออกหรือเปล่ายังครับ ยังไงฮะโนโฮกับกระบี่ครับเอาครับติดเถาวัลย์เลยครับ เอาครับตอกหนึ่งทีปาดจะไม่ออกสองที
อืม
ทีที่สามเอาตีใกล้ๆไม่ออก
โอ้กระโดด
<laughs> เอาออกสองมือสองครับ
โอ้โห
ออกอีกทีติดหลบครับโอ้โห โดนกระบี่ตี
ครับ
ดอกเดียวครับหาย
อืม โอ้โหกระบี่บอกขอทีเดียวเท่านั้นนะ
โอ้โห
<laughs> ผมได้โอกาสตีสามสี่รอบนะผมไม่แตก
ใช่ครับมันต้องอาศัยปานอาศัยอะไรฮะ
โอ้
เอาครับธนูล่วงครับโนโฮล่วงครับ
โห
แชมป์เก่าเลยครับจะ double แชมป์หรือเปล่าครับใกล้เลยครับใกล้เลยฮะ ของแสลงผมชอบคำนี้เดี๋ยวซื้อต่อครับ
<clears throat> โอ้โห หมื่น
ตลาดเงินรอ buff ตรงไหนครับตรง
ร้อย
warp เข้ามาเลยครับ อือหือตอบไปสี่หมื่นครับ
โอ้โห
หือกระบี่ฮะ
ปานออกพอดี
กระบี่ครับยังไงครับกระบี่กับโนโฮครับโนโฮครับปาดออกหรือเปล่าครับยังไม่ออกครับดอกนี้ปาดออกถ้าปาดออกติดหลบนี่ร้องไห้ได้เลยครับยังไงฮะหมื่นหกครับยังครับโนโฮครับปาดแท้ออกยังครับปาดออกครับติดเถาวัลย์ครับหนึ่งทีโดนใบครับกดแก้ไหมกดแก้แล้วครับยังไงฮะยังไงฮะเอาวิ่งวิ่งเอ้าต่อเข้าไปฮะติดหลบอีกครับผมฮะโดนเถาวัลย์คืนนะผมฮะ เอาครับกดแก้กดแก้คืน กดใบใส่เขากดแก้คืนโดนรวมหนึ่งครับผมสองหมื่นสี่ยังครับหนึ่งทีลดเลือดเข้าไปยัง ยังครับผมมาสองหมื่น หือดอกนี้ ยังครับโอ้โห ต่อเข้าไปครับสูสีครับตอนนี้ครับปาดออกนี่ครับติดหลบครับ <laughs> ว่าสงสารเลยโอ้โหโดนเขาทีเดียวครับหาย
โอ้โห
โอ้ my god match point ครับของแชมป์ครับผมนะแชมป์เก่าครับยังไงฮะ แจก buff อะไร buff จี เอ็ม ครับ แจก buff จี เอ็ม ครับ นะฮะ เอาครับ match point ครับ ยี่สิบเก้าต่อเก้าครับดอกนี้ฮะเจ็บใจครับปานออกครับแต่ตีไม่โดนนะติดหลบครับ
ลอยล่วงไปแล้ว
เอ้า เอานินล่วงไปแล้วครับยังครับยังคงอยู่ได้ฮะยังไงฮะกระบี่ครับ
วิ่งขี้โดนเพื่อนขึ้นมา
เฮ้ยมีแดงธนูนะกระบี่ ปานออกติดหลบอีกแล้วครับ
โอ้โห
แล้วก็โดนสวนคืนครับ สองหมื่นเก้าพัน
โอ้
เรียบร้อยครับนั่นแหละฮะปานออกครบๆก็แต่ว่าติดหลบครับนี่ฮะ
ย
เขาเรียกว่าของแสลงครับ
สุดชีวิต